สวัสดีค่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้าฉันนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวโต๊ะน้องข้าวหอมกัน นี่อย่างแรกก็จะเจอกับอันนี้เลยนะคะ ที่ตรงนี้เราสะ ที่ตรงนี้น้องข้าวหอมมาสะ เออไม่ใช่ ตรงนี้ที่น้องข้าวหอมติดเองนะฮะแล้วก็เดียวไว้เองด้วยนะฮะ กลัวทุกคนไม่ได้ยินก็เลยแบบนะคะนะคะไปก่อนเนาะอันต่อไปก็จะเป็นอันนี้แล้วก็แต่เราจะไม่ให้ดูอันนี้เพราะว่าคือความลับของเรานะ แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็น Care Bear ค่ะ สาวก Care Bear เมื่อไหร่นะจ๊ะไม่ใช่สาวก Care Bear จริงทุกคน นี่อันนี้ก็คือชุดน้อง Care Bear ไม่เอาไม่เอาเหมือนสีเหมือนขี้มากเลยทุกคนไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวกลัวน้องกัมปี้แบบ หรือว่าเรียกว่าน้องสายน้ำก็ได้นะ เดี๋ยวกลัวว่าน้องสายน้ำจะไม่สวยนะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ หรือว่าถ้าใครอยากให้มาอัปเดตน้องสายน้ำก็ เม้นไว้เลยค่ะ ส่วนอันนี้คือกล่องอะไรไม่รู้เราจำไม่ได้แล้วนะก็น่าจะกล่องเล็บนะ อุ้ยเราถูกด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแบบๆไปแล้วนะ เอออันต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนที่จะเอาไปวันพรุ่งนี้จ้ะมันจะมีกระเป๋าซ้อนสองอยู่ข้างบนนะจ๊ะเพราะมันจะเป็นดินสอค่ะ เพราะว่า คือเราเป็นคนที่แบบใช้ดินสอเปลืองมากส่วนข้างล่างก็จะไม่ให้ดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมด ก่อนเนาะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็นน้องคุโรมิน่ารักมากคุโรมิเออนั่นแหละคุโรมิ แล้วก็จะมารีวิวต่อเลยค่ะเราขอ ใส่แป๊บนึงนะ เป็นถุงแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นถุง เปลี่ยนหัวปากกาเดี๋ยวเราเอาปากกามาให้ดูนะ คลิป เดี๋ยวคลิปหน้าเราเดี๋ยวเราจะเอาปากกามาให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ อันต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะ ก็คือไม่มีชิปไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าเลยเนี่ย นี่ ก็คือใช้แบบได้ดีมากเลยนะ คือยังไม่พังเลย ไม่มีเงินสักบาทค่ะ เดี๋ยวเราก็ เออมัน นี่เดี๋ยวก็จะมาพาน้องกัมบี้แบบแต่งตัวไปโรงเรียนแบบ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบ ถ้าใครอยากให้อัปเดต ปากกา iPad หรือว่าเคส iPad นะคะสองอย่างนี้มารวมกันหนึ่งคลิปนะ ส่วนน้องกัมบี้แบร์หรือว่าเรียกว่าน้องสายน้ำก็ได้นะคะ ก็อีกหนึ่งคลิปนะคะ เม้นมาได้เลยว่าอยากให้ทำอะไรต่อเลยนะคะบ๊ายบายและนี่คือชุดของน้องสายน้ำนะคะ นี่ก็คือแบบยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะคะ ก็แบบทำเองเย็บเองหมดเลยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคนจะวุ่นวุ่นลกน้องเลยนะ เดี๋ยวถ้าใครแบบอยากมาให้ดูแบบโต๊ะเต็มๆนะก็เม้นมาเลยจ้า